คำเตือน มอดนี้เป็นมอดที่เกี่ยวกับระบบการเล่นนะคะ เมื่อมีการอัปเดตตัวเกม โปรดตรวจสอบมอดนี้ด้วยว่าได้มีการอัปเดตให้ทันสมัยตามตัวเกมหรือไม่ หากไม่มีการอัปเดตมาเป็นเวลานานและตัวเกมมีปัญหา โปรดนำมอดนี้ออกก่อน จนกว่าผู้สร้างจะมีการอัปเดต แล้วจึงค่อยโหลดเวอร์ชันที่อัปเดตแล้วมาลง โปรดใช้งานด้วยความระมัดระวังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ZomZom
Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ZomZom นะคะ วันนี้ส้มก็จะมาแนะนำ mod BuildBuyUIColorfulReskin นะคะ ซึ่งมีคน request เข้ามานะว่าพี่ส้มคะช่วยรีวิว mod นี้หน่อยนะ ไปเจอมาใน TikTok อะไรอย่างนี้นะคะ ส้มก็เลยไปหาข้อมูลดูนะคะ ก็โอเคมันก็เป็น mod ง่ายๆ ไม่น่าจะมีอะไรแหละ ก็จะเป็นปกติแล้วนะคะ ในหน้าโหมด Build Buy หรือโหมดสร้างของเราเนี่ย โหมดซื้อโหมดสร้างเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆนะ มันก็จะมีแบบ เป็นห้องๆแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีขาวๆหมดเลยแบบนี้ นี่มันจะเป็นอะไรที่แบบไม่มีสีนะคะ มันก็จะดูจืดจางไปอะไรนิดนึง มอดที่ว่านี้ก็จะเป็นมอดนะคะที่ลงแล้วตัวเนี้ยแบบปกติมันจะขึ้นสีแค่นี้ใช่ไหม เวลาที่เราไปชี้มันถึงจะขึ้นสีนะคะ แต่มอดที่ว่านี้คือจะเป็นมอดที่ทำให้มันแบบปรากฏสีอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือก่อนลงมอดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังลงมอดจะเป็นยังไง อ่ะ นี่ก็จะเป็นหลังจากที่ลงมอดตัว BuildBuyUIColorful นะคะ Reskin แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยวิดูแบบสีสันแบบ UI หน้าตาน่าใช้ขึ้นมาทันทีนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบรูปบ้านแล้วก็แบบมีสีสันวิน่าใช้ แล้วก็ถ้าเราเกิดว่าแบบเลือกเป็นแบบห้องๆนะคะ ที่แบบแบ่งเฟอร์นิเจอร์ตามห้องนี่ห้องครัวก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนี่ แล้วก็นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่นวิอันนี้สวยมาก จริงๆคือแบบมันก็ดึงสีของมันขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าแบบให้มันค้างอยู่ตลอดปกติแล้วแบบเวลาที่ไปชี้อะสีมันถึงจะขึ้นใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือให้สีอยู่ตลอดเลย แล้วก็แบบเป็นกระตุกกระตุกเอา <laughs> นี่นะคะ ห้องทานข้าว ห้องทำงาน ห้องเด็ก แล้วก็ข้างนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ก็เป็นมอดที่ช่วยให้ดู UI ดูหน้าตาน่าใช้ขึ้นมานั่นเองนะ แล้วก็นอกจาก Colorful แล้วอ่ะ ส้มลองดูนะคะ ในผู้สร้างเดียวกันเนี่ย เขาจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพูไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพอเป็นสีชมพูแล้วมันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว BuildBuyUIPinkReskin นะคะ ก็จะเปลี่ยนตัว UI ตรงนี้ก็คือจากเมื่อกี้เป็น Colorful ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพู ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม หวานๆนะคะ ให้มันเป็นสีชมพูไปให้หมดเลยนี่ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกลงอันนั้นเลยนะ วันนี้ยกมาให้ดู2อันนะคะ มันก็มีแค่2อันนี่แหละ <laughs> แต่ว่าจะลงได้แค่ เลือกลงแค่อันใดอันหนึ่งพอนะคะ อย่าเอามาลงพร้อมกันทั้ง2ไฟล์เดี๋ยวมันจะตีกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นมอดที่มีคุณสมบัติเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลงพร้อมกัน เลือกแค่ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งเท่านั้นเด้อ ใครที่ลงแล้วมอดไม่ขึ้นอย่าลืมเช็คดูนะคะว่าตรงตั้งค่าเกมเนี่ยเราได้ตรงอื่นๆ เราได้ติ๊กเปิดใช้เนื้อหาปรับแต่งหรือยัง แล้วก็เปิดใช้ตัวปรับแต่งหรือยัง ถ้าไม่ได้ติ๊กนะคะ ก็ติ๊กแล้วก็บันทึกนะคะนำความเปลี่ยนแปลงไปใช้นะ แล้วก็ปิดหน้านะคะ ปิดหน้าตั้งค่า แล้วก็ออกจากเกมนะ แล้วก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ถ้าลงแล้วมอดไม่ขึ้นนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งมอดตัวนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บสำหรับดาวน์โหลดตัว BuildBuyUIColorFulReskin นะคะ ซึ่งก็โหลดผ่านหน้าเว็บ CurseForge นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครได้ติดตั้งตัวโปรแกรมตัวนี้ไว้ในเครื่องก็โหลดผ่านโปรแกรมก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของ โหลดผ่านตัวโปรแกรมนะ ส้มเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ วันนี้ส้มก็จะมาโหลดทางหน้าเว็บนะคะ ซึ่งก็นี่เลยนะ ปึ๊บ เข้ามาที่หน้าเว็บนะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ในรายละเอียดใต้คลิปละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว colorful นะคะ ส่วนลิงก์นี้ก็จะเป็นตัว pink นะคะ สีชมพู เลือกโหลดแค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้นพอนะคะ แล้วก็เลือกคลิกไปที่แท็บไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ รอสัก 5 วินะคะ ให้ตรงนี้นับถอยหลังให้เสร็จก่อน หรือถ้าใครที่ดาวน์โหลดผ่านแอปมันก็จะเร็วขึ้นนี่นะคะ พอเขานับถอยหลังเสร็จแล้วนะ ก็จะขึ้นมานะคะ ก็จะดาวน์โหลดให้เรียบร้อย เราก็ กดลูกศร dropdown list ตรงนี้เราก็ show in folder นะคะ ก็จะเห็นนะว่านี่จะได้มาเป็นไฟล์ zip นะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่นะคะ หรือ extract here นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มาตัวไฟล์ zip เราก็ delete ทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็คลิกขวา เลือก copy หรือ cut นะคะ ในกรณีนี้ส้มจะ cut ไปเลยนะ แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ มอดของเรานะคะ ก็คือที่ Document Electronic Art The Sims 4 Mod ซึ่งอันนี้มันเป็นมอดเกี่ยวกับมอดระบบเนาะ เพราะฉะนั้นส้มจะลงไว้ในโฟลเดอร์ mod นะคะ ส้มก็จะสร้างโฟลเดอร์ย่อยอีกโฟลเดอร์หนึ่งคือเป็น Other นะคะ ซึ่งโฟลเดอร์นี้ส้มจะเอาไว้ลงเกี่ยวกับมอดที่มันเกี่ยวกับระบบการเล่น เพื่อที่เวลาที่เกมมีปัญหาอะไร ส้มจะได้มาเคลียร์ที่โฟลเดอร์นี้ก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วพอวางเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นมอดที่เกี่ยวกับระบบการเล่น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า มีการอัปเดตตัวเกม หลังจากที่เราอัปเดตแล้ว แล้วเราเข้าเกมแล้ว ตัวเกมมีปัญหาหรือ ตัว UI มันหน้าตาแปลกๆ UI มันขาดขาดเกินๆนะคะ ก็ให้มาลองเอามอดนี้ออกดูนะคะ แล้วก็กลับไปดูที่หน้าดาวน์โหลดว่าเขามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้หรือไม่ ถ้ามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วเราก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่มาลงแทนที่ไฟล์เก่าที่เราลบทิ้งไปนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการแนะนำตัว mod Build by UI Colorful Reskin ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ